หนาวใจจะขาด
ถ้าจะหนาวขนาดนั้นแล้วก็รีบเข้าไปข้างในดีกว่า จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป มันก็น่าเที่ยวดีนะ มีไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์มีสามเขาแต่เราสามคนคงต้องมีใครสักคนที่ต้องเป็นฝ่ายไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเอง อืมอาจยืนนิ่งๆแต่ความจริงขยับได้ยิงมาเลยพวกนี่เนี่ย
เอ้ยอะไร
อ๋อเอ้ยชักปืนยิงก่อนเขาแต่เราล้มก่อน
โอ้ยได้ทำเพื่อฉันเหรออ๋อได้จริงอย่าดีเด้อโอ้ยกลับมาดิพกปืนมาด้วยเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ย ลูกหมดอดยิงต่อเออพี่พี่อย่าทำอะไรผมนะครับยอมแล้ว โอ้โหโหโห นึกว่าจะแน่
ว้าย บ๊ายบาย สวัสดีครับขอปล้นหน่อยครับ
พวกเราสกัดมันเอาไว้อย่าให้มันขึ้นรถไฟมาได้นะยิงที่ยางเลย
ต้องให้ถึงมือเจ๊อีกแล้ว
พวกเราบุก
มาปล้นเหมือนกันจ้า
ยิงอะไรมาหลบได้ ต้องเจอนี่ถังน้ำมัน
นี่ไงร้อนไหมล่ะ
โอ้ยไฟลวกฉันยังไม่ยอมแพ้จะทำตามแผนต่อ นี่ล่ะยิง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 อะไรนักหนาเนี่ยรำคาญ รถระเบิดแล้วไปเกิดล็อบบี้เลย พวกเราเข้าวงแล้วระวังตัวด้วยนะไม่รู้จะมีใครดักซุ่มโจมตีเราหรือเปล่า
ก็มีนะสิ ยิง
อ๋ออ๋ออ๋อยิงมาจากไหนล่ะ
ยิง แล้วก็ยิงอีก
เอ้ยอ๋อใครก็ได้ชุบที
ปืนใหม่นี่แจ่มสุดๆไปเลยนะ
หาที่กำบังแล้ว
อะชว
นั่นไงเห็นแวบๆอยู่ไหนนะ
ตาเอ๋
ซีซั่น เจ็ด อัปเดตใหม่เข้าเล่นได้แล้ววันนี้